หากเราต้องการเพิ่มภาษาในแป้นพิมพ์ทำอย่างไร เพื่อนๆครับ ในกรณีที่เราใช้อยู่นะตอนนี้ ภาษาของแป้นพิมพ์ มันยังไม่ คล่องตัวกับการใช้งานของเรา อย่างเช่นเรามีแค่ภาษาไทย อยากจะเพิ่มภาษาอังกฤษเข้ามา หรือ เรายังไม่มีอีโมจิ ซึ่งเราอยากจะพิมพ์เข้าอยากจะเพิ่มเข้ามา <laughs> ผมเริ่มจะเพี้ยนแล้วนะฮะ อยากจะเพิ่มเข้ามาเพื่อให้ ได้มีครบถ้วนเพื่อที่จะได้ใช้งาน ให้ คล่องตัวคล่องแคล่ว เหมือนกับเพื่อนๆ หรือ อยากจะเพิ่มภาษาจีนเข้ามาอยากจะเพิ่มภาษาญี่ปุ่นเข้ามา อยากจะเพิ่มภาษาอาหรับเข้ามา อยากจะเพิ่มภาษาอินโดนีเซียเข้ามา เราสามารถทำได้แล้วก็เพิ่มเข้ามาได้ ด้วยตัวเองนะครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้ Translate นะครับ คือการ แปลภาษานั่นเอง ถ้าเกิดเราไม่มีแป้นพิมพ์ ในภาษาที่เราต้องการแปลเนี่ยยังไงเราก็ไม่สามารถแปลได้ผ่าน Translate นะฮะ ทีนี้ ขั้นตอนการ เข้าไปเพิ่ม ภาษาในแป้นพิมพ์ ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยครับ มาทำไปพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆเราก็เข้าไปที่แอปใดแอปหนึ่งแล้วก็ ช่องป้อนในที่ใดที่หนึ่งนะครับ ทางนี้ก็ได้ นะครับเดี๋ยวผมจะขอเข้าไป ที่แอป LINE นะครับ
Line แตะสองครั้งเพื่อเปิด Line ช่องข้อความโปรดแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขข้อความ
หลังจากนั้น
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
ผมก็เข้าไปยัง
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
ห้องสนทนาอันหนึ่งแล้วก็เข้ามาที่ช่องป้อน นะครับ หลังจากนั้นครับ ผมก็ไปที่ ปุ่มเปลี่ยนภาษาของแป้นพิมพ์
แป้นพิมพ์ถัดไป
English, US.
หลังจากนั้น
แตะสองครั้งค้างไว้แล้วลากขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่น
นะครับผมก็ใช้1นิ้ว แตะ2ครั้งแล้วครั้งที่2เนี่ยค้างไว้ แล้วผมก็เลื่อนขึ้นนะครับ
การจัดเรียงปุ่มแบบใช้มือซ้ายข้างเดียว การจัดเรียงปุ่มเริ่มต้น
English.
อีโมจิ การตั้งค่าแป้นพิมพ์
แล้วผมก็เลื่อนขึ้นไปที่การตั้งค่าแป้นพิมพ์นะครับ
การตั้งค่า ลากข้ามยาว การป้อนตามคำบอก หัวข้อ เฉพาะแป้นพิมพ์ภาษาต่างประเทศที่รองรับปุ่มลัดนี้แต่วรรคสองครั้งจะเพิ่มจุดตาม
หลังจากนั้นนะครับ ไปที่การตั้งค่าแป้นพิมพ์เรียบร้อยแล้ว ผมก็ยกนิ้วขึ้นแล้วก็ปัดไปทางซ้ายเลยครับ
ปุ่มลัดจุด เปิด แสดงตัวอย่างอักขระ เครื่องหมายวรรคตอนอัจฉริยะ การคาดเดา ปิด
ขอปัดไปทางซ้ายเรื่อยๆเลยนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า แก้ไขคำผิดแป้นพิมพ์ทั้งหมด หัว แป้นพิมพ์แบบใช้มือข้างเดียว การแทนที่ข้อความ ปุ่ม แป้นพิมพ์ 3 ปุ่ม
นี่ไงครับ ตรงแป้นพิมพ์แล้วเขาก็จะแจ้งจำนวนนะครับ
แป้นพิมพ์ หัวข้อ
ถ้าเกิดปัดซ้ายสุดเลย
ทั่วไป ปุ่มย้อนกลับ
ก็จะบอกว่าทั่วไปนะฮะ หมายความว่ายังไงฮะ
ทั่วไป ปุ่มย้อนกลับ
หมายความว่า ช่องทางที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่เนี่ยมันเข้ามาถึงตรงนี้แล้วก็จริง แต่นอกจากช่องทางที่เราเข้ามาเนี่ย มันยังมีวิธีการเข้าโดย ช่องทางอื่นๆ เช่นการเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วเข้าไปที่ทั่วไปก็สามารถมาถึงตรงนี้ได้ครับ ทีนี้มาถึงตรงนี้แล้วตรงไหนและที่เราจะเพิ่มแป้นพิมพ์เข้ามานะครับ ก็ปัดมาที่
แป้นพิมพ์ หัวข้อ
แป้นพิมพ์ปัดขวามาอีกทีนึง
แป้นพิมพ์ 3 ปุ่ม
แป้นพิมพ์แล้วก็ตามด้วยจำนวนตรงนี้นะฮะ นี่ของผมนี่มี3ก็คือมีภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็อีโมจิ อีโมจิเนี่ยเขาก็นับเป็นหนึ่ง ในภาษาของแป้นพิมพ์ด้วยนะครับ ตรงแป้นพิมพ์3ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนมี2เขาก็จะแจ้งว่าแป้นพิมพ์2นะครับ ตรงนี้แหละครับ ใช้1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊ก
อีโมจิ
เข้ามาแล้วก็จะบอกว่าอีโมจิปัดขวาต่อไปครับ
อังกฤษสหรัฐ ปุ่ม
อังกฤษสหรัฐ
ภาษาไทย ปุ่ม
ภาษาไทย ปัดขวาต่อไปครับ
เพิ่มแป้นพิมพ์ใหม่ ปุ่ม
นี่ไงครับเพิ่มแป้นพิมพ์ใหม่ ปัดขวาอีก
เพิ่มแป้นพิมพ์ใหม่ ปุ่ม
หมดแล้วอยู่ตรงขวาสุดครับตรงนี้ ใช้1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊ก
เพิ่มแป้นพิมพ์ ยกเลิก ปุ่ม
แล้วเขาก็จะ เปลี่ยนมาเป็นอีกหน้าต่างหนึ่ง ปุ่มที่ปรากฏขึ้นตอนนี้คือ
ยกเลิก ปุ่ม
ยกเลิกปุ่ม ถ้าเกิดเราแตะจึ๊กจึ๊กที่ยกเลิกอันนี้ เท่ากับว่าเราไม่ต้องไปต่อนั่นเองนะฮะ ก็คือคล้ายกับว่าการที่จะเพิ่ม แป้นพิมพ์ภาษาอื่นเข้ามาเนี่ยเป็นอันจบลงตรงนี้ไม่ได้เพิ่มนะฮะ ทีนี้ ขอปัดไปทางขวา
เพิ่มแป้นพิมพ์ใหม่ หัวข้อ
เพิ่มแป้นพิมพ์ใหม่หัวข้อปัดขวาต่อไป
ค้นหา ช่องค้นหา
มีค้นหาด้วยนะฮะ
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
มีค้นหาด้วยถ้าเกิดเรารู้ว่าแป้นพิมพ์ที่เราต้องการเพิ่มเนี่ยเป็นภาษาอะไรเราก็ พิมพ์ตรงนี้เข้าไปเลยฮะ ผมจะขอปัดขวาต่อไปเพื่อสำรวจเลยนะครับ
แป้นพิมพ์ที่แนะนำหัวข้อ
มีแป้นพิมพ์ที่แนะนำด้วย
ภาษาไทย
ภาษาไทย
อังกฤษสหรัฐ
อังกฤษสหรัฐ
แป้นพิมพ์ iPhone อื่น หัวข้อ
แป้นพิมพ์ iPhone อื่นนี่ปัดขวาต่อไปนะครับ
กรีก
มีกรีกเริ่มต้นด้วยกอไก่เลยนะฮะ
กวางตุ้ง ตัวเต็ม
แล้วก็กวางตุ้งตัวเต็ม
กรกานี
ผมจะขอ ไปแบบ ยาวๆเลยฮะเดี๋ยวเราจะได้ฟังไปพร้อมๆกัน
กรกานี กันนาดา เกาหลี เขมร คาซัค คาตาลัน คีกิส คุชราต เคิร์ด ลาติน เคิร์ด โซรานี แคชเมียร์ เทวนาครี แคชเมียร์ นัส โคเอเชีย จอร์เจีย จีนตัวเต็ม จีนตัวย่อ เช็ก เชโรกี ซีเรีย ซีเรีย เซอร์เบีย เซอร์เบีย ลาติน ญี่ปุ่น โทวี เทวนาครี ดัตช์ เนเธอร์แลนด์ ดัตช์ เบลเยียม เดนมาร์ก ตองกา ตุรกี เตลูกู เติร์กเมน ทมิฬ ทาจิก ทิเบต ทิเวหิ โนเวนีนอด โนเวบุทมอน นาวาโฮ เนปาล บังกลา บัลแกเรีย เบลารุส ปัญจาบ เปอร์เซีย เปอร์เซีย อัฟกานิสถาน โปรตุเกส บราซิล โปรตุเกส โปรตุเกส โปแลนด์ ฝรั่งเศส แคนาดา ฝรั่งเศส เบลเยียม ฝรั่งเศส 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 สวิตเซอร์แลนด์ พม่า ยูนิโคด พาโต โพโท ฟินแลนด์ ฟิลิปปินส์ ซูลา แอลัม แฟโร มณีปุระ มณีปุระ เมเทมเยก มราถี มองโกเลีย มอลตา มาซิโดเนีย มาลายาลัม มาเล มาเล อาหรับ เมารี ไมถิลี ยูเครน เยอรมัน เยอรมนี เยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมัน ออสเตรีย รัสเซีย โรมาเนีย โรฮิงญา ฮานาฟี โรฮิงญา ลัตเวีย ลาว ลิทัวเนีย เวล เวียดนาม สเปน เม็กซิโก สเปน ละตินอเมริกา สเปน สเปน สโลวัก สโลวีเนีย สวาฮิลี สวีเดน สันตาลี เทวนาครี สันตาลี โอนชิกิ สันสกฤต สิงหล สินธิ สินธิ เทวนาครี อังกฤษแคนาดา อังกฤษญี่ปุ่น อังกฤษสหราชอาณาจักร อังกฤษสิงคโปร์ อังกฤษออสเตรเลีย อังกฤษอินเดีย อัมฮารา อาสสัม อาเซอร์ไบจาน อาร์เมเนีย อาหรับ อาหรับนักดี อิโบ อิตาลี อินโดนีเซีย อุซเบก อุซเบก ซีริลลิก อุซเบก อาหรับ อุยกูร์ อูรดู เอสโตเนีย แอลเบเนีย โอริยา ไอร์แลนด์ ไอนุคะตะกะนะ ไอริช ฮังการี ฮาวาย ฮินดี ฮินดี ละติน ฮีบรู แถบเลื่อนแนวตั้ง 13 หน้า 100% สามารถปรับได้
ครบ 100% แล้วครับเพื่อนๆครับ อันนี้ผมก็ให้ voice over แจ้งแบบเร็วๆ พูดแบบเร็วๆนะฮะ ถ้าเกิดให้เขาไล่แบบช้าๆเนี่ยโอคิดว่า ใช้เวลาอย่างยาวนานเลยฮะ จะเห็นได้ว่าในแต่ละภาษาเนี่ย บางทีอาจจะมีรูปแบบของ เรียกว่าอะไรดี ภาษาของแป้นพิมพ์มีหลายตัวเลือกให้เลือกนะครับ อย่างเช่นอังกฤษอย่างเนี้ย มีหลายอังกฤษมากเลยนะฮะ อังกฤษอเมริกา อังกฤษอังกฤษ ออสเตรเลียอะไรก็ว่าไปนะฮะ หรืออาหรับก็เช่นเดียวกัน หรือจีนนะครับ ก็มีหลาย เรียกว่าหลายตัวเลือกให้เลือกนะครับ หรือเยอรมันอะไรแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ ทีนี้ ถ้าเกิดเราเห็นว่า จำเป็น หรืออยากจะเรียนรู้กับแป้นพิมพ์อันไหนยังไง ภาษาไหนยังไงที่จะเลือกเข้ามาใช้งาน เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ
ไอร์แลนด์
สมมุติว่าผมต้องการจะเลือกไอร์แลนด์อย่างนี้ฮะ ผมก็ใช้1นิ้วแตะ2ครั้งได้เลยครับ จึ๊กจึ๊ก
เพิ่มแป้นพิมพ์ใหม่ ปุ่ม
เขาก็จะเด้งมาที่เพิ่มแป้นพิมพ์ใหม่ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปัดซ้ายมาครั้งหนึ่ง
ไอร์แลนด์ ปุ่ม
นี่มีไอร์แลนด์แล้ว ผมปัดซ้ายมาอีกครั้งหนึ่ง
ภาษาไทย ปุ่ม
นี่ภาษาไทยมาอยู่คู่กับ ไอร์แลนด์ที่ผมเลือกใหม่เลยนะฮะ
อังกฤษสหรัฐ ปุ่ม
ผมปัดซ้ายมาอีกก็เป็นอังกฤษสหรัฐ ถ้าเกิดผมปัดซ้ายอีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นอีโมจิหรือเปล่า
อิโมจิ
นี่อีโมจิ ปัดซ้ายมาอีกครั้งหนึ่ง
แก้ไข ปุ่ม
ก็จะมาที่แก้ไขครับเพื่อนๆครับ ทีนี้เท่ากับผมมี 4 รูปแบบของแป้นพิมพ์แล้วนะฮะ มีแป้นพิมพ์ 4 แล้วนะครับตอนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเลือกเพิ่มอีก ปัดไปทางขวาเลยครับ
อิโมจิ
ไปอีกครับ
อังกฤษสหรัฐ ปุ่ม
ไปอีกก็น่าจะเป็นภาษาไทย
ภาษาไทย ปุ่ม
ปัดขวาไปอีกครับ
ไอร์แลนด์ ปุ่ม
ไอร์แลนด์อยู่ตรงนี้ ปัดขวาไปอีกครับ
เพิ่มแป้นพิมพ์ใหม่ ปุ่ม
เพิ่มแป้นพิมพ์ใหม่ตรงนี้ จึ๊กๆเลยครับ จึ๊กๆ
เลือกอยู่ ยกเลิก ปุ่ม
ก็จะเจอปุ่มยกเลิก เมื่อปัดขวาไป
เพิ่มแป้นพิมพ์ใหม่ หัวข้อ
ก็จะเจอหัวข้อ ปัดขวาต่อไป
ค้นหา ช่องค้นหา
ก็จะเจอปุ่มค้นหา
แต่ 2ครั้งเพื่อแก้ไข
ปัดขวาต่อไปก็จะเป็นรายชื่อของแป้นพิมพ์แล้วครับ
แป้นพิมพ์ที่แนะนำ หัวข้อ ภาษาไทย
ก็จะมีแป้นพิมพ์ที่แนะนำ
อังกฤษสหรัฐ ไอร์แลนด์ แป้นพิมพ์ iPhone อื่น หัวข้อ
เลยมาก็จะเป็น แป้นพิมพ์ iPhone อื่นนั่นเองนะครับ ปัดขวาต่อไปก็จะเป็นรายชื่อของแป้นพิมพ์แล้วครับ
กรีก
ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะเลื่อนไปแบบเร็วๆ ใช้แถบเลื่อนแนวตั้งก็ได้นะครับ
แถบเลื่อนแนวตั้ง 12 หน้า 0% สามารถปรับได้
ก็ใช้1 นิ้ว
ใช้1 นิ้วขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
จิ้มไปยังขอบขวานะครับ
แถบเลื่อนแนวตั้ง 12 หน้า 0% สามารถปรับได้
ผมจะขอปัดไปที่
ใช้1 นิ้วขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
30% นะฮะ
10% 20% 30% ทาจิ
ยังไม่เจอแป้นพิมพ์ที่ต้องการ
แถบเลื่อนแนวตั้ง 12 หน้า 30% สามารถปรับได้
ผมขอปัดไปที่ 50 นะครับ
ใช้ 1นิ้วขึ้นหรือลงเพื่อปรับ 39% 49% ฟินแลนด์
ฟินแลนด์
ฟิลิปปินส์ ซูลา แอลัม แฟโร มณีปุระ มณีปุระ เมเทน มราถี มองโกเลีย
มองโกเลีย
มอลตา มาซิโดเนีย มาลายาลัม มาเล
สมมุติว่าผมต้องการเลือกแป้นพิมพ์ของมาเลผมใช้1นิ้วแตะ2ครั้งตรงนี้เลยจึ๊กจึ๊ก
เพิ่มแป้นพิมพ์ใหม่ ปุ่ม
ก็จะเด้งมาที่หน้าต่างเพิ่มแป้นพิมพ์ใหม่
เพิ่มแป้นพิมพ์ใหม่ ปุ่ม เพิ่มแป้นพิมพ์ใหม่ ปุ่ม
ผมจะขอปัดซ้ายมาดูทีหนึ่ง
มาเล ปุ่ม
มาเลปัดซ้ายมาอีกทีหนึ่ง
ไอร์แลนด์ ปุ่ม
ไอร์แลนด์ ก็จะมาไล่เรียงอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ หลังจากนี้ครับเพื่อนๆครับ ผมขอแตะออกมายังหน้าจอโฮม
ไลน์ ไลน์
แล้วขอเข้าไป
แต่สองครั้งเพื่อไลน์
ที่ไหนดี
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ที่ไลน์นะครับ
ไลน์ช่องข้อความโปรดแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขข้อความ ช่องป้อนข้อตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
แล้วเข้ามาที่ช่องป้อนครับเพื่อนๆครับ หลังจากนั้นผมจะมาลองเลื่อนดูว่า
แป้นพิมพ์ถัดไป
English,
แป้นพิมพ์ของผมมีอะไร
US.
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่น
บ้างนะครับ ผมก็ ใช้แตะ2ครั้งโดยข้างหลังนี้แตะค้างแล้วก็เลื่อนดูแป้นพิมพ์
การจัดเรียงปุ่มแบบใช้มือซ้ายข้างเดียว
Bahasa Melayu.
มีภาษามาลายูของมาเลเซียนะฮะ
ออสเลนสกา
แล้วก็มี
ภาษาไทย
ภาษาไทย
English, US.
อังกฤษ
อิโมจิ
อิโมจิ
การตั้งค่าแป้นพิมพ์ ภาษาไทย
ภาษาไทย
สระอำกแป้นพิมพ์ถัดไป
English, US.
แต่สองการจัดเรียงปุ่มแบบใช้มือซ้ายข้างเดียว
Bahasa Melayu.
ออสเลนสกา ภาษาไทย
English.
อิโมจิ การตั้งค่าแป้นพิมพ์ ภาษาไทย ลากข้ามยาว
เท่าที่ดูนะฮะตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด5ภาษานะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนจะเพิ่มภาษาอะไรมาเพื่อ ฝึกฝนแล้วก็เพิ่มความสามารถให้กับตัวเองก็ สามารถไปเลือกเพิ่มได้ตาม ที่ตัวเองต้องการจะนำมาใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ